สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เซฟมีรายงานพิเศษนะครับ จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันก็จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะครับ รอบอุ่นเครื่อง ของฟุตบอลโลก โซนเอเชียของเรานี่เองเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับคุณกิฟต์ที่สนามราชมังคลากันเลยครับ
Ladies and gentlemen, please, would you bring your attention to me? For a feast for your eyes to see, an explosion of catastrophe.
วันนี้เมฆดูมืดๆนะ ฝนตกแน่เลยกิฟ
Your jaws will be on the floor.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกิฟอยู่ที่บนชั้นดาดฟ้าตึกใหม่กกทค่ะ และวันนี้นะคะกิฟจะพาเพื่อนๆมาชมการแข่งขันฟุตบอลโลกนะคะในรอบคัดเลือกโซนเอเชียค่ะ และวันนี้เป็นการพบกันระหว่างไทยแลนด์เจอกับจอร์แดนค่ะค่ะ แล้วทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ เป็นสนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะต้องเข้าสนามเพื่อไปชมการแข่งขันฟุตบอลรอบคัดเลือกกันแล้วค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา หกนาฬิกาตรงนะคะ แต่ว่าฟุตบอลนะคะจะทำการแข่งขันเวลา หนึ่งทุ่มตรงค่ะ ตามมาดีกว่านะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะนักฟุตบอลทั้งสองทีมก็ได้ลงสนามทำความคุ้นเคยกับสนามแล้วค่ะ ชมภาพเลยนะคะ ค่ะ ขณะนี้นะคะนักฟุตบอลได้ลงสนามทำการแข่งขันแล้วค่ะ ค่ะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลในวันนี้นะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะว่าสนามมีผลต่อนักฟุตบอลมากค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีเม็ดฝนโปรยปรายลงมานิดนึงนะคะทำให้นักฟุตบอลทั้งสองทีมครองบอลได้ยากมากขึ้นค่ะ ส่วนในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ เกิดเหตุการณ์ชุลมุนกันนิดหน่อยนะคะ แต่อย่างที่บอกไปค่ะ คนไทยนะคะ มีน้ำใจนักกีฬาค่ะ เคลียร์กันได้
If I could, I would smile and forget. And as a child out on the battlefield.
ค่ะสำหรับเกมการแข่งขันฟุตบอลในวันนี้นะคะ ผลก็ปรากฏว่าเสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ ค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงท้ายเกมนะคะ จะมีปัญหาชุลมุนกันนิดหน่อยค่ะ แต่เราคนไทยเคลียร์กันได้ค่ะ คนไทยน้ำใจนักกีฬาค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่ให้เราได้มีบัตรชมฟุตบอลในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณพี่ฝ้ายนะคะ พี่เซฟราชภัฏธนบุรีถ่ายภาพ น้องกิฟรังสิตรายงานค่ะ I love Thailand
We touch, I feel a rush. We clutch, it isn't much, but it's enough to make me wonder what's in store for us. It's lust, it's torturous. You must be a sorceress, cause you just did the impossible. Gain my trust. Don't play games, it'll be dangerous if you fuck me over. Cause if I get burnt, I'ma show you what it's like to hurt. Cause I've been treated like dirt before you're in love. It's
วันนี้เมฆดูมืดๆนะ ฝนตกแน่เลยไอ้เก็บ
ไหนดูซิไม่ตกหรอก
อ้าวไอ้เหี้ยเมฆมืดขนาดนี้จะจะจะไม่ตกทำไมอ่ะ
ไม่ตกเชื่อกู
ทำไมวะ
กูปักตะไคร้กับมือกูเองเว้ยเชื่อใจ
เพราะพอมึงปักเนี่ยแหละกูจะไม่เชื่อไอ้ชิบหาย